สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับ หรือว่าวัฒนาชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดเข้ามาติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามา test เจ้าตัวไททันนะครับ วันนี้จะมาลุยลองกับพื้นที่ที่เป็นน้ำนะครับ ลองดูทำเลนะครับ วันนี้มันจะเป็นป่าหญ้าแล้วก็มีน้ำนะครับ นะครับ จุดนี้คือจุดที่เราจะลงลุยนะครับ น้ำนะครับจะท่วมท่วมประมาณสัก นะครับหกสิบถึงเจ็ดสิบเซนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูแต่ผมไม่ไม่ชัวร์ว่ามันจะไปได้ไหมนะครับ แต่จะพยายามนะครับ ใส่ four low บอกด้วยเกียร์สองนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ลุยน้ำเมื่อไหร่อย่าลืมปิดแอร์ก่อนนะครับ ผมจะปิดแอร์นะครับ นะครับ ทีนี้ บวกด้วยสี่ low นะครับสี่ low ผลักขึ้นนะครับ ผลักขึ้นนี้คือสี่ low แล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมให้น้องลงข้างหน้านะครับ จะไปแบบเร็วๆพาลุยน้ำนะครับ ลองดูว่ามันจะไปได้ไหมนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ก็มีล้อยางอยู่ ให้ดูผิวพื้นนะครับ ให้ดูนะครับผิวน้ำคือน้ำท่วมนะครับ อันนี้ระดับถนนจะสูงกว่าด้านข้างนะครับนะครับ น้ำยังท่วมประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนนะครับ แสดงว่าในป่าหญ้าต้องประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนนะครับ ไปดูกันครับ นะไปแบบเร็วๆนะครับ โอเคครับ มีดับนะครับ เมื่อกี้ใส่เกียร์สองนะครับ ใส่เกียร์พลาดไปนิดนึงนะครับ ผมจะลองลงดูนะครับ ผมยังไม่รู้นะครับ ว่ามันจะไปได้ไหมนะครับ แต่ก็ขอลุยหน่อยนะครับ วันนี้ นะครับ ให้ดูสังเกตล้อหน้าปั่นนะครับ ให้ดูสังเกตนะครับ นี่คือโปรมันทำงานแน่นอนนะครับ นี่ครับ นี่คือทำงานแน่นอนนะครับผม นะครับ ถ้าโปรทำงานไม่ได้ ผมว่ามันไปแบบผมไม่ได้แน่นอน แต่เมื่อกี้ผมใส่เกียร์สองรถดับนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ รถมันเตี้ยกลัวน้ำเข้านะครับผม โอเคนะครับ ผมก็พอไปได้นะครับโอเคครับผมนะครับ ก็ให้เทสให้ชมประมาณนี้นะครับ อ่ะนะครับผม เมื่อกี้ก็มีดับครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมใส่ four นะครับ บวกด้วยเกียร์สองนะครับ เมื่อกี้ใส่เกียร์สองแล้วก็ four low นะครับ เมื่อกี้แล้วก็มันมาเจอกับถนนที่เป็นน้ำนะครับ มันจะผลักน้ำด้วยนะครับ ถ้าเป็นนะครับพื้นที่ทรายหรือดินโคลนนิดๆหน่อยๆใส่ four แล้วเกียร์สองผมว่าเหมาะนะครับ เมื่อกี้ผมยังพลาดนะครับ ก็ สุดท้ายก็ได้มาใส่เกียร์หนึ่งบวกด้วย four low นะครับ ผมถึงจะได้นะครับ อ่านะครับใช้งานได้นะครับ อ๋อเมื่อกี้นะครับผมลืมดูนะครับผิดพลาดไปนิดนึงผมว่าทำไมรอบรถมันเร็วจังเลยนะครับ ผมใส่ สี่ High นะครับ สี่ High ก็คือขับสี่นะครับความเร็วมันเท่าเดิมกับการขับ สอง High นะครับแต่มันเป็นการขับสี่ด้วยความเร็วนะครับรถมันเร็วเกินไปนะครับเกือบนิดนึงนะครับถ้าน้ำสูงกว่านี้รถอาจดับได้นะครับ จริงๆมันต้องใช้ four low คือผลักขึ้นมาอีกเป็น สี่ แอล นะครับโทษทีนะครับ สี่ แอล แล้วเราใช้ใช้เกียร์สองนะครับมันจะเหมาะรอบเครื่องมันจะช่วยให้รถไม่ดับนะครับรอบเครื่องมันจะสูงนะครับสูงแล้วก็ช่วยให้ในการดันและไปได้นะครับเมื่อกี้มันกลายเป็นการขับธรรมดาเกือบไม่รอดเหมือนกันนะครับ ดีนะครับที่มันไปได้นะครับเราก็รถมันมัน มันพอที่จะสู้น้ำได้อยู่นะครับแล้วก็โฟมันใช้งานได้ปกตินะครับ ส่วนท่านใดสนใจคันนี้ก็ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน เหมือนเดิมนะครับ ส่วนภายนอกริ้วรอยนะครับไปดูคลิปก่อนได้นะครับไปชมได้นะครับสนใจก็เดี๋ยวเปลี่ยนของเหลวให้จะส่งให้ฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับหรือจะมาดูที่นี่ก็ได้นะครับสนใจก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับ สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่งนะครับ ส่วนท่านใดอยากดูรถตัวจริงนะครับ นะครับก็มาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับสอบถามก่อนว่ามีติดนัดติดจองหรือเปล่านะครับอย่าเดินทางเลยนะครับ ถ้าเดินทางเลยอาจจะไม่ได้เห็นรถนะครับเพราะว่าอาจจะมีติดนัดติดจองหรือจบไปแล้วนะครับ รบกวนท่านนะครับโทรถามก่อนนะครับ นะครับไม่เสียค่าน้ำมันนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวพา ถึงเต็นท์เดี๋ยวผมพาดูด้านนอกนะครับว่าสภาพเป็นยังไงนะครับ โอ้ใช้งานได้ได้จริงนะครับนะครับ รถมันโอเคนะครับผิดพลาดที่ผมเองที่ใส่ โฟร์ High นะครับเมื่อกี้นะ โฟร์ High ก็คือ นะครับขับสี่ที่สามารถใช้ความเร็วทั่วไปนะครับก็คือมันจริงๆมันก็เหมาะในการวิ่งที่เป็นถนนลื่นนะครับฝนตกถนนลื่นนะครับแต่เมื่อกี้ผมเอาไปลุยนะครับเอาไป บุกเบิกจริงๆมันต้องใส่สี่โลนะครับผม นะครับไปดูด้านนอกนะครับก่อนที่จะล้างก็คือยังไม่ได้ทำความสะอาดภายในนะครับก็คือเอาไปลุยก่อนนะครับก่อนที่จะล้างนะครับ รอบตัวรถนะครับประมาณนี้เลยนะครับก็คือมันมันไปได้เมื่อกี้น้ำน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับต้องดูในกล้องนะครับผมก็ไม่เห็นแต่ล้อข้างนั้นก็ปั่นฝั่งนี้ก็ปั่นนะครับก็คือขับสี่สี่ไฮนะครับเมื่อกี้นะครับสนใจคันนี้ก็โทรมานะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้านะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ